ข้อยสิเว้าหยังว่าหยังมันอยู่นำหัวข้อยหมด
อือ
อืม
อันนั้นคือความข้อยจิตสัมผัสกับเพิ่น
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แต่เวลาเพิ่นมานั่นคือเขาวางไว้ให้ข้อยหมดแล้วอยู่ในสมองข้อยนี่ล่ะอยู่ในหัวข้อยนี่ล่ะ
อืม แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาตามคุณแม่ไข่มุกนะครับ บอกว่าฝันตะเคียนมาบอกนะครับ ตามหามานานแล้วนะครับสำหรับแม่ไข่มุกนะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้แม่ไข่มุกจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับไปเข้าไปหาแม่ไข่มุกกันไปกันเลย
เดียวเนาะ
อืม
จ้า
มื้อเช้าเพิ่นเขาไปเขาเขาฝันเนาะได้เว้าเล่นๆก่อน
มื้อเจ้าบ่ได้ไปหาหลวงตาบ่หรือว่าจั่งใด
ไปหาเพิ่นแล้ว
ว่าสิเขาไปอีกอยู่ดิฝนหยุดก่อนเนาะ
ว่าสิเข้าไปฝนให้ฝนหยุดว่าสิเข้าไปหาเพิ่นอีก
เมื่อกี้ฝนตก
เจ้าคือมาหาข้อยบัดนี้
ก็ค่อยค่อยลบฝนมาลบฝน
มื้อเช้าเพิ่นมาหาอยู่บ่
ขึ้น
ข้อยมีเซนส์ซื่อๆเขาแค่สัมผัสซื่อๆ
โอ
สัมผัสได้อ๋อ
เออสัม้ผัสเพิ่นได้
ไปไปสัมผัสมื้อเช้านี่บ่
เพิ่นก็มาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่ามื้อเช้าเพิ่นก็อยากมาอีกเนาะ
อ้าวเพิ่นสิมาช่วง
อ๋อ
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมาไผสิรู้เนาะเพิ่นแล้วแต่เพิ่นข้อยก็บ่รู้ล่ะเนาะข้อยก็เป็นคนธรรมดาซื่อๆนี่ล่ะ
ใดเนาะ
เออ
อืม
เออ
แต่เพิ่นเข้ามาหา
เพิ่นอยากมา
เพิ่นอยากมาหา
แล้วเพิ่นมาหาก็สิมาเฮ็ดหยังก็ก็ถามแหล้วเนาะชาวบ้านเพิ่นก็ถามก็ชาวบ้านสิมีหยังก็มีแต่โชคแต่ลาภแหละเนาะให้ไปก็
เออ เออแม่น
แม่น
ถูกบ่ถูกก็แล้วแต่แล้วเนาะแล้วแต่บุญแล้วแต่
แม่นแต่แล้ว
อื
วาสนาเพิ่นล่ะ
แต่บุญ แม่นครับ
แล้วแต่โชคไผโชคมันล่ะเนาะ
ม อืม
ครับ
เพิ่นเพิ่นมาหาหลายเที่ยวแล้วแม่นบ่
อ๋อเพิ่นเพิ่งมาได้สองนี่เทื่อที่สอง
อ๋อนี่เทื่อที่สอง
แล้วเอาเพิ่งเอาเพิ่นขึ้นมาเนาะ
อา
อืม
เพิ่นขึ้นมางวดที่แล้ว
เอางวดงวดแรกเนี่ยถูกนำเขาบ่นี่
ก็บ่ได้เวลาเขาก็จั่งว่าข้อยคนบ่เล่นเลขเนาะ
อ๋อ คนบ่เล่นเลข
ข้อยก็ซื้อลองเล่นห้าบาทสิบบาทส่ำนั้นแหละ
อืม
เออ
บ่แม่นคนสิเล่นเนาะข้อยก็เบิ่ง
ครับ
ข้อยก็ก็บ่แม่นว่าบ่เชื่อดอกแต่ข้อยบ่บ่ได้สัมผัสเรื่องแบบนี้เนาะ
อืม
ในเมื่อมันมาข้อยก็สัมผัสข้อยก็รับเท่านั้นแหละ
อืม
รับเพิ่น คุยกับเพิ่น
คุยกับเพิ่นอยู่เท่านั้นล่ะ
เออ
บ่รู้เนาะ
เพิ่นมาเพิ่นเว้าจั่งใดแหน่บ่ครับ
จั่งใดเอ้อ
เพิ่นมาเว้าหยังนำแหน่บ่
เพิ่นก็บ่ว่าหยังเพิ่นสิไปเว้ากับหลวงตามากกว่า
อ๋อ
เวลาเพิ่นมาหาข้อยเพิ่นจะพาข้อยไปหาหลวงตามากกว่าเพิ่นบ่ได้มาเว้ากับข้อยดอกเพิ่น
อ๋อ
ครับ
อืม
สิไปเว้ากับหลวงตาพู้น
อืม
เพิ่นสิไปเว้าแต่กับหลวงตา
บ่บ่มามานำเจ้านี่
อืม
มามาหาเจ้านี่เพิ่นมาว่าหยังแหน่บ่
ไผ
อ่าจะว่าเจ้าแม่ตะเคียนมาแหม
เป็นหยัง
นั่นแหละเพิ่นเพิ่นมาสื่ออิหยังแหน่
เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นบ่ได้มาซื้อหยังเพิ่นก็แค่เพิ่นอยากได้นั่นอยากได้นี่เพิ่นก็มาบอกมากล่าว
อ๋
อืม
เพิ่น
อ
แล้วเพิ่นให้ตัวใด
ก็อยากเออเพิ่นก็
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ผลไม้เก้าอย่างว่าซั่น
ก็บ่แม่นมื้อนี้เส้นเพิ่นแค่เก้าแค่ห้าอย่าง
มื้อนี้เส้นไปเก่าหาอย่าง
อ๋อห้าอย่าง
พู้นแต่แรกๆว่าเก้าอย่าง
เออ
อืม
แล้วก็อันนั้นนำบ่ อิหยังเกาะ เขาเอิ้นดะ ผ้าเจ็ดสี แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ เพิ่นก็อยากได้ผ้าเจ็ดสีนำ
อื ม
ก็ตามที่เห็นล่ะมันเจ้าเห็นว่าแม่นเจ้าเข้าไปแล้วบ่แม่นบ่
เขาไปเห็นแม่นเขาไปเห็น
เออนั่นแหละ นั่นแหละลูกหลานบริวารเพิ่น
เห็นแต่ว่า
บ่
เออ
อ๋อบัดทีนี้ก็คือที่มานี่ก็อยากได้ตัวเลขนำเพิ่นสัมผัสตัวใดตัวใดฮะ
ก็ ก็ก็บ่แม่นว่าบ่เชื่อเนาะก็ข้อยก็บ่แม่นคนที่สิรู้เรื่องจั่งซี้เนาะก็ในเมื่อเพิ่นมาข้อยก็เลยก็ตอนแรกก็บ่เชื่อดอก
ครับ อืม
บ่เชื่อว่าสิมีแบบนี้เนาะก็บ่
ครับ ครับ
ครับ
ก็บ่อยากเชื่อ
มาถามโศกนำเพิ่น มาขอโศกบ่
โอ๊
มามามาขอโศกนำเพิ่น
ย ไป
อ่ะเดี๋ยวเขียนดีๆก่อน
เออเขียนให้แหน่ซั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเขียนได้ดีนะ
บ่อันนี้
เอาตัวใหญ่ๆเลยเนาะอาจารย์อุ
บ่ถูกบ่อันนี้ก็ก็อย่าว่า
ถูกบ่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่า
กันเด้
ก็บ่ว่า
ย่ายอย่า
ออย่าว่า
กันให้
ฝ่าอย่าฝ่า
ยายเด้ออย่าว่าเด้อ
ให้แต่สว่าสัมผัสได้ แม่ตะเคียนขึ้นมาใหม่นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ตัว
ยายมันก็สิ
เพื่อเพื่อมันถูกเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นมาโปรดปลายให้แล้ว
อืม
อืม
เออเพิ่นมาโปรดให้แล้วเจ็ด
เจ็ดแปด
แปดห้า
อันนี้เขียนจะหนีระยะเดี๋ยว
โอ้เอาใหญ่ๆนะอาจารย์อุมีปากกามีจิกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ฮันนี้อีก
คือตัวน้อยแท้แนมบ่เห็น
ตัวน้อยตัวใหญ่ๆเลย
ข่อยแฮ่งสายตาบ่ดีบัดเทื่อนี้
แมนเอา
เจ้าเห็นเจ้าก็เขียนลงไปก็ได้แล้ว
เออข่อยแฮ่งสายตาบ่ดีเอาใหญ่ๆเลยเด้อ
อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ ตัวใหญ่ๆเลย
มันแม่นบ่
เออๆเอาใหญ่ๆ
เออ
ยายยายเลา
เลย
คักๆโลด
ให้อีหลีบ่ล่ะ
เอาคักๆเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วประเทศเบิ่ง
อื
จึงครึ่งเลย
มสินำกับบาดนี้ล่ะเรา
เจ็ดแปดห้าโอ
เจ็ดแปดห้า
้
โอ้
สุดยอด สุดยอดไอ้โอ
ถือไว้เลยถือไว้เลยโอ้เจ็ดแปดห้า
้นี่แหละ ของแท้ละบาดเธอนี่
ของแท้
คุณพี่เป็นซื้อหยังน้อเนี่ย
สัมผัสได้มือเช้าบ่ตัวนี้
แม่นจ้ะ
อืมให้หันมาให้ผมเบิ่งนำแหน่ผมบ่ทันเห็นในทั้งพี่
เอาไว้จะ
เอาหมุนหมุนหมุนหม
เพิ่นมาฮอดุเพิ่นก็
น
ซื้อเอื้อยหยังน้อนี่น้อ
หือ
ไอ้เอาลงต่ำๆแหน่เอาลงต่ำๆแหน่ผมถ่ายบ่ได้เออนั่นล่ะเอา
ตะเคียนมาสัมผัสเพิ่นเพิ่นว่าก็เลยเพิ่นขึ้นมาเพิ่นมาหา
ฮะ ไปเข้าไปเข้าฝันเพิ่น
ฮะผู้ใดเพิ่นมาหาไผกันแท้
เพิ่นมาหาน้องนี่ล่ะแต่เพิ่นขึ้นมาจากคุณเพิ่นเลยลวงหาเอื้อยข่อยเป็นเอื้อยเพิ่น
เออ
อา
อ๋อเพิ่นลวงหาเจ้าก่อน
ข่อยก็บ่ฮู้เรื่องดอกเนาะเพิ่นก็ได้ไหนคือ
เออก็ ตัวเดียวกันเลย
เพิ่นซื้อหยังนะ
เจ็ดแปดห้า
เพิ่นซื้อหยัง
แม่ตะเคียนหูจักชื่อเพิ่นบ่แม่ตะเคียนอยู่พุ่น
เพิ่นชื่อยายมณฑา
โอ้
ฮะ
เออชื่อ
ยายมนทา
หมอแม่มนท่า
แม่ตะเคียนนั่นบ่ครับเพิ่นชื่อ
ครับแม่มณฑานี่แม่
แม่น
แม่แม่มณฑาเออแม่ตะเคียนชื่อแม่มณฑา
มุกคนที่ให้เออ
มันแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นมาเขียนให้หรือเพิ่นมาเพิ่นมาบอกเป็นโตครับ
ครับ
ข้อยก็บอกบ่ได้ดอกเนาะก็เขียนนี่ล่ะข้อยก็เป็นคนเขียนนี่ล่ะ
อืม
อ๋อ
อืม เพิ่นมากระซิบใส่หูบ่
เพิ่นมาบอกให้เขียน
ข้อยก็บ่รู้ดอกความรู้สึกของข้อยเวลาเขามาจั่งซี้เนาะ
เขามาจั่งซี้มันสิ
เขาเขาวางใส่พานใส่หัวข้อยเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วข้อยสิเว้าหยังว่าหยังมันอยู่นำหัวข้อยหมด
อืม
อ๋อ
อันนั้น
อ๋อ
อืม
คือตอนข้อยจิตสัมผัสกับเพิ่น
อืม
อ๋อ
ข้อยก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่า
ครับ
แต่เวลาเพิ่นมานั่นคือเขาวางไว้ให้ข้อยหมดแล้วอยู่ในสมองข้อยนี่ล่ะอยู่ในหัว
อืม
เขาสิให้เราเว้าอิหยังแม่นบ่
ข้อยนี่ล่ะ แม่นมันก็เว้าออกมาในตัวนั้นล่ะ
อืม
ในตัวเพิ่นเว้านั่นล่ะ
อืม
อืมครับ
อืม อืม
ข้อยก็เว้าตามเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้นั่นล่ะ
ตามเพิ่น ตามเพิ่นบอก
แม่นจ้ะ
ครับ
อ๋อ
อืมเจ็ดแปดห้านะครับ
ครับ
โอ
อืมเจ็ด
้ คุณมุก
แม่
เจมุกเออ คุณมุก คุณมุก
แม่
ไข่มุก
แม่
แม่ไข่มุก
แม่ไข่มุก
ไข่มุกคุณ
พี่ไข่มุก
เออ
แม่ไข่มุก
คุณพี่ไข่มุก
อื
อยู่บ้านโนนสำโรง
ม
เจ็ดแปดห้า
พี่ไข่มุกอ่าคุณคุณแม่ไข่มุก
อืม
คุณพี่ไข่มุก
เออเออ
คุณพี่ไข่มุก
อ่า
เวลาเพิ่นเข้ามาสัมผัสนี่เพิ่นสิมากลางคืนหรือกลางเว็นครับแม่ตะเคียนที่เพิ่นว่าที่ขึ้นมาใหม่นี่
เพิ่นมาทุกเวลาแล้วก็เพิ่นสิอยากมาถ้าเพิ่นมีบุญ
แล้วแต่เพิ่น
แล้วแล้วแต่เพิ่นอยากมา
แม่นเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นบ่ได้มาตลอดดอกเพิ่น
แม่นแม่นตอนนี้เพิ่นสิมาแล้วบ่นี่
อ่าเอิ้นเพิ่นมาแหน่ได้บ่นี่
ก็บ่ได้มาตลอดดอก
มันสิมาหรือยังหือ
อืม เออ
เอิ้นเพิ่นมาเนี่ยนะ
แม่นตอนนี้เพิ่นสิมาแล้วบ่นี่
มาโปรดภัยลูกหลานแหน่
แม่ตะเคียนที่ขึ้นมาใหม่
อ๋อเขาโปรดแล้วเขาโปรดแล้วเขาโปรดมาแล้วอืม
เขาโปรดแล้วเขาโปรดแล้ว
เปิดโบสถ์แล้วเนาะ
ก็เราก็ไปดูมาแล้วเนาะเมื่อกี้เราก็ฝนมันตก
แม่ตะเคียนหยังก่อผมหลงบ่าวที่
มนทา
แม่ตะเคียนมณฑา
อืม
มณฑาหรือว่ามิสุมณฑานำบ่ครับชื่อแม่ตะเคียน
มนทาซื่อ
มณฑาซื่อๆ
เพิ่นค่ะ
ครับ
ๆอ๋อเพิ่นอยู่กันจาก
แม่ตะเคียนมณฑา
จากแม่เนาะอยู่นั่น
เพิ่นก็อยู่กับลูกกับหลานบริวารเพิ่นหมด
อาจารย์อูเขียน
อ๋
นั่นแหละ
มณฑาแหน่เดี๋ยวสิหลง
อ
ครับ
แม่ตะเคียนมณฑาเพิ่นให้โชคหมู่เฮาแล้ว
โอ้ยอย่าไปเว้าทั้งเอื้อยทั้งปุ่นเด้ว่ะ
เออ มาทางนี้แน่เอ้ย
อ่า
มานั่งนำกันแหน่มาใกล้ๆกันแหน่
อันนี้เอื้อยข้อยเอื้อยเอื้อยข้อยบ่รู้หยังดอกเพิ่นบ่เคยได้สนใจนำไผดอก
ผู้ บ่
บ่เพิ่นเพิ่น
เพิ่น
อืม
มาผ่านทั้งปุ่นก่อนได้ก่อนสิมาหาน้องเพิ่นว่า
เฮ็ดนา โอ
อืม้
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าข้อย
แม่นบ่
บ่เพิ่นเว้า
อ๋อ
อ๋อแม่ตะเคียน
มาเพิ่นเพิ่นเพิ่นสมมุติเพิ่นมานี่เพิ่นก็เลยเว้าให้พี่เพิ่น
มนทา
อ๋อ
ฟัง เพิ่นบ่ได้เว้าหยังดอกเพิ่นไปได้ให้เลย
อ๋อ
โอ
เพิ่นเดเพิ่
อ๋อ
้
นเดให้เลยตัวเลข
เออเออ
งวดที่แล้วก็จั่งซี้คือกันบ่
วันที่แล้วเพิ่นบ่ได้บอกเอื้อยเอื้อยไปหน้านี่จ้า
อื
บ่อ๋อบ่ได้
เลยบ่ได้
มเสียดายบ่ได้นำเพิ่น
นำเพิ่น งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดเกาะหึ
หาสอง
แม่ 52 อืมงวดที่แล้วให้52งวดนี้แม่ตะเคียนมณฑา
เออ
ขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาใหม่
ดีก็เพิ่นมาโปรดให้เฮาเนาะ
เออ
จากน้ำ
งวด
ถือว่า
เพิ่น
ที่สองได้นี่
โชคดี
งวดที่สองบ่บาที่
แม่น
โอ้
งวดที่สอง
งวดที่งวดแรกเนี่ยได้ข่าวว่า352ตรงๆเออ
งวดนี้ โอ้สามตัวเลย
กับ 20ออกนะ
อืม
บนล่างด้วยนะ
ครับ
อืม
เออได้
เขา
อืม
ข่าวมา
เขาได้สามตัวตรงๆเขา
ได้ข่าว
โอ้ยเขาได้จนว่าบางหัน
ได้ สามร้อย
ได้เบิดบ้านถือเบิดหมู่บ้านเลยบ่นี่
โอ้
เขาถืออยู่เขา
บ้านเราบ่ปานใดดอกแต่ทางอื่นเขาได้หลายกว่า
ว่า ทางอื่นได้หลาย
ทางอื่นคือได้ยินเร็วอ่ะ
แต่ทางอื่นที่เขาได้หลายเขาได้หลาย
เขาก็มาคือกัน
อืม
บ่
บ่
โอ
เขาก็มาคือกัน
้
ครับ
บ้านน้อย
อืม
เที่ยวนี้เพิ่นให้ตัวนี้เอาให้เพิ่นถือให้หมู่เฮาเบิ่งแหน่
อืม
ถือถือไม้
เอาอีกรอบหนึ่ง
แน่นะ
เบิ่งครับ
คุณแม่
เจ๊มุก
แม่นตัวนี้บ่ครับ
คือแน่
อ่าบ่มีสองโตเนาะ
เออแม่ แม่ตะเคียนมณฑาโอ
เออ้โอ
ชื่อคือ้ชื่อเพราะแท้น้อนี่เนาะ
สื่อสื่อเพราะ นามเพราะ
นะงวดให้
นาม
สนอ
เพิ่นก็
เพราะเสนาะ
หู
ให้อย่างที่เห็น
หูอีหลีเลย
เลขก็งาม
นั่นเด้อดูเอาท่านผู้ชม
อืม แม่ตะเคียนมณฑาเพิ่นให้ตัวนี้เด้อพี่น้อง
มักก็เอาเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นงวดที่สองนะ
เจ็ด
นี่
ครับ หลังจากงวดแรกสามหาสองเนาะ
แปด ห้า งวดที่แล้วให้สามหาสองสามตัวเลย
แมนตรงๆเลย
งวดนี้ก็
อ่ะลองเบิ่งเพื่อ
ให้ตัวเดียวเลยคือเจ็ด
อืมแปดห้า
แปดห้า
เพื่องวดนี้สี่
โอ้
อันนี้ออก
สามโตอีกเนาะ
ครับผม
อย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ
นะครับขอบคุณคุณพี่ไข่มุกเนาะครับผมครับขอบคุณหลาย
ขอบคุณพี่ไข่มุกหลายเด้อครับเด้อ
ๆ ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เอาให้ให้
ครับ
มื้อหลังสิได้มารบกวนอีกถ้าแตกสามตัวสองตัว
มันมา
เออแมน
ให้มันมาเด้อให้มันมา
อะ เออให้มันหมานเด้อสาธุสาธุครับ
ขอบคุณครับ
สาธุครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนสมุยอยู่ที่ไม่แห้ง
อยู่แฮงมีแ
สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ